ตัวเบรกตัวปั๊มเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ใช้น้ำมันสนแล้วก็แบบ มัน กราบสวัสดีกราศีทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กันใน channel ของจ๊อดจัดแน่นะครับผมเพื่อนๆครับไม่ได้เจอกันมานานมากเลยนะครับผมเพื่อนๆก็หายไปซะนานแต่วันนี้ครับผมพอดีว่าเรามีเรื่องที่อยากจะมา compare นั่นก็คือมาเปรียบเทียบกันนะครับผม ก่อนอื่นต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับผมรถใครเคยโดนยางมะตอยบ้างครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูภาพใกล้ๆมาดูมาดู คือรถผมจริงๆคือใหม่มากนะแต่ตอนนี้ดูดิครับผมว่า เออวันนั้นผมขับมาแล้วก็โดนยางมะตอยเนาะแล้วก็เนี่ยเอาไม่ออกเลยเห็นไหมครับ คือเอาไม่ออกเลยนะนี่เห็นไหม นี่เอาไม่ออกเลยดูดิ คือล้ออะไรก็ยับหมดเลยนะครับ อ่ะมาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เป็นเช่นเดียวกันนะครับผมพอเหมือนกับมันโดนยางมะตอยแล้วก็มันโดนความร้อนเห็นไหมครับผมตรงนี้ก็เละหมดเลย นะครับ ซึ่งผมรู้สึกตกใจนะเอาจริงตกใจมากนะครับผมดูดิข้างในอะไรก็เป็นแบบนี้หมดเลยนะครับ ซึ่ง นะครับ ผมเนี่ยก็ได้โทรไปบอกเพื่อนที่เปิดร้านนะครับผมที่ร้าน Goose Vespa ว่าเฮ้ยมันสามารถที่จะทำให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมแน่นอนนะครับผมว่ามันต้องทำกลับมาได้แต่โดยวิธีไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมผมไปดูเรียกว่า เอ่อ YouTube มานะครับผมเพื่อเป็นความรู้ว่าวิธีไหนมันจะดีที่สุด วันนี้นะ ต้องบอกอย่างนี้ครับผมว่า ผมไม่รู้เลยว่าวิธีไหนเนี่ยมันจะดีที่สุดแต่ นะครับ วันนี้วิธีแรกเนี่ยข้างหนึ่งเนี่ยผมจะใช้น้ำมันสน นะครับผมอีกข้างหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเรียกว่า เป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งดีกว่านะครับผมของอ่ะถ้าให้เห็นก็ของคลาชายนะครับผมที่เราจะเอามาใช้อีกด้านหนึ่งเพื่อที่จะดูว่าเฮ้ยสอง สองวิธีนี้เนี่ยวิธีไหนจะได้ผลสัมฤทธิ์มากที่สุดนะครับผมโอเคเขาบอกว่า นะครับผมวิธีใช้เนี่ยอันนี้เนี่ยผมรู้แล้วก็คือให้เราเนี่ยเทไปเลยแล้วก็ทิ้งเอาไว้แล้วก็เช็ดออกนะครับผมซึ่งเหมือนกับยางมะตอยที่ ที่มันเกาะตามที่รถเราเนี่ยมันก็จะแบบค่อยๆเหมือนกับ คลายตัวแล้วก็ออกไปในที่สุดนะครับผมแต่อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ นะครับผม วิธีใช้นะครับผมเอ่อ ใช้ทำความสะอาดยางมะตอยนะครับผมใช้กระจัดปุ๊บปุ๊บคนเก็บไว้ในนี้ห้ามรับประทานนะครับผมโอเคอันนี้เข้าใจแล้วนะครับผมก็คือฉีดไปนะครับผมที่ยางมะตอยมันเกาะนะครับ ผมใช้เลยด้านหนึ่งนะครับผมฝั่งนี้อ่ะให้เห็นกันชัดๆนะว่าฝั่งนี้เนี่ย ผมใช้เอ่อสเปรย์ กำจัดนะครับผมของ แบรนด์แบรนด์หนึ่งจริงๆแบรนด์ไหนก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าผมไม่รู้นะว่ามันจะออกมาเป็นยังไงเนาะคืออันนี้ไม่รู้จริงๆผมไม่ได้ไปดูรีวิวมากะว่าจะจะทำจะจะทำดูว่าวิธีไหนมันได้ที่สุด อันนี้ขวดนึงก็ประมาณอยู่ที่ประมาณร้อยนึงเนาะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะฉีดเลยนะ โอเค นะครับนี่ก็เป็นยางมะตอย ซึ่งผมก็กังวลมากอุ้ยออกเลยเชี่ย แม่งล้างไม่ออก แต่ กลิ่นค่อนข้างแรงเนาะ กลิ่นค่อนข้างแรง เฮ้ยแค่ฉีดก็ออกเลย นะครับอันนี้เดี๋ยวผมฉีดเลย คือแน่นอนแหละนะว่า สมมุติว่าเราฉีดไปเอ้ยมัน ผมไม่รู้ว่าเอ่อน้ำมันสนเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบไหนเนาะแต่ว่าอันนี้ผมใช้ของ ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคเฮ้ยฉีดออกเลยเว้ย เป็นเรื่องที่น่าตกใจมากครับสำหรับผม เผื่อใครไปเจอมาเหมือนกัน นะครับ คือด้วยผมกลัวว่ามันจะมีผลกับ กับกับสีกับอะไรพวกเนี้ย เออผมก็เลยไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าแบบใช้วิธีที่แบบ จาก คนไม่รู้จักเดี๋ยวแป๊บนึงผมเอาแปรงมาก่อน อ่าอันนี้ก็เป็นแปรงเนาะโอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูโห ก็ออกเลยเนาะ อืม อันนี้ถ้าขัดก็คือเห็นเลยว่าออกเลย อืม ดูดิ ก็สามารถที่จะเอาไปใช้กับรถยนต์ได้เอาจริง เวลาไปล้างรถเคยเห็นไหมครับผมที่บางโคลนเรามันจะติดยางมะตอยอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะเอามาใช้ได้นะ ดูดิออกเลย เออ เยี่ยมเว้ย ขอกล้องเก็บภาพอินเสิร์ตหน่อย อันนี้ก็ถ่ายไปเนาะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆเห็นไหมครับ นี่นี่นี่อยากให้เห็นแบบชัดๆเลย เออซูมเข้าไปใกล้ๆนะ นี่นี่เห็นไหมครับ อ่ะ ระวังกลิ่นหน่อยระวังกลิ่นเออเออ นี่เห็นไหม ตรงนี้เนี่ยผมก็แอบกังวลนิดนึงนะเพราะมันเป็นตัวเบรกตัวปั๊มเนี่ยครับ เห็นไหมครับ อืม อ่ะตรงลูกล้อเนาะ อ่ะนี่ก็เป็นตรงลูกล้อ ก็ออกเลยนะก็ออกเลยเอาจริงก็ออกเลย โอเค อ่ะนี่ก็เจอเจอแล้วนะวิธีนะ แต่ว่า ผมว่าถ้าเจอแบบเละๆสภาพแบบนี้นะ ผมว่าต้องใช้หลายกระป๋อง <laughs> โอเคโอเคผมผมเจอแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปดูน้ำมันสนกันบ้างนะครับผม ว่าน้ำมันสนจะออกมาในทิศทางไหน คือด้วยอย่างนี้ครับเล่าก่อนว่าสภาพเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยครับ ฝนมันตก รถมาร้อนๆเลยนะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยพอ ยางมะตอยมันโดน ความเย็นของน้ำนะครับผมแล้วก็โดนความร้อนมันก็เลยแห้งติดแบบหนึบเลยกลิ่นเหม็นใช่ไหม เหม็นปากพี่เหรอ เหม็นยางมะตอยเอ้ยเหม็นน้ำยานะครับ โอเคเดี๋ยวคราวนี้ เราจะมาลองน้ำมันสน อ่าอันนี้เป็นน้ำมันสนนะ คือหลังจากเสร็จเนี่ยผมก็ไม่กล้าขับเนาะเพราะว่าผมกลัวเรื่องเบรกเรื่องอะไรพวกนี้อ่ะมาดูรายละเอียดตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ เอาเข้าไปใกล้ๆเลยเห็นไหมอ่ะนี่ผมเช็ดตรงนี้นะไม่ออกนะเห็นไหมนี่ไม่ออกนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ออกเห็นไหม อ่าเห็นไหมครับว่ามันไม่ออก เนี่ยเช็ด ไม่ออกนะ โอเคเดี๋ยวลอง เอาน้ำมันสนราด โอเคผมพอเห็น พอเห็นภาพเนาะว่า น้ำมันสนแม่งต้องขัดว่ะ เออหรือว่าอ่ะเดี๋ยวผมทิ้งเอาไว้ก่อน เดี๋ยวหาว่าไม่ให้เขาเรียกว่าไม่ให้เครดิตเอาผมทิ้งเอาไว้ก่อนเนาะ อืม อืม ดูว่ามันจะออกหรือเปล่านะเอาราดไปอย่างนี้เลย แต่น้ำมันสนกลิ่นแรง นะครับ โอเค แอบแอบแอบกังวลนิดนึงนะแอบกังวลนิดนึง คือน้ำมันสนเนี่ยคือเมื่อกี้ตอนเราฉีดสเปรย์ของอีกแบรนด์หนึ่งอีกแบรนด์ตัวนู้นนะครับ พอฉีดปุ๊บมันก็จะออกเลยแต่อันนี้ไม่ออกนะครับ เห็นไหม เนี่ยต้องเอามือลูบนะครับ อืม ก็น่าจะต้องใช้ผมว่าน่าจะหลายขวดอยู่นะครับผมสเปรย์นี้ โอเค ก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราลองเขาเรียกว่าลองใช้ให้หมดเลยแล้วก็เช็ดนะอ่ะเดี๋ยวผมมาดูตรงนี้ โอเค คือดูดิครับผมเพื่อนๆมันติดแบบติดหนึบเลยนะ เออ คือแบบเฮ้ยแม่งน่ากลัวมากนะคือแบบรถ คนที่แบบรักรถเนี่ยรถใหม่ๆเนี่ยกลิ่นแรงเนาะ กลิ่นแรงไหม อืม เห็นไหมครับ หลังจากล้างออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง จะออกหมดหรือเปล่าผมว่าต้อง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 ใช้ อะไรนะ ต้องใช้ จำนวนของสเปรย์เนี่ย น่าจะเยอะแล้วก็ต้องใช้เวลาในการทำความสะอาดเนาะ กลิ่นแรงกลิ่นกลิ่นแรงจริง แต่แน่นะครับผมยางมะตอย มันก็ค่อนข้างที่จะติดหนึบนะครับผม โอเค ก็ ผมบอกอย่างนี้ว่าอันนี้เนี่ยทั้งหน้า แล้วก็ ก็เหนื่อยเอาเรื่องเลยนะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยคือถ้าดูดีเนี่ยคือมันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่แบบติดแบบนิดเดียว แต่มันติดแบบทั้งคันแล้วมันมันติดแบบแน่น แล้วก็เออผมมองว่าน่าจะใช้สักสองถึงสามขวด อันนี้ผมใช้เมื่อกี้เกือบจะหมดแล้วนะ ก็ใช้สักสองถึงสามขวด ก็น่าจะสะอาดหมดนะครับ เพราะว่า คือเหมือนอันนี้เนี่ยพอฉีดไปปุ๊บมันก็ออกเลยนะครับ แต่ว่า ด้วยมันหนึบ เหมือนพอผมฉีดแล้วผมเอาทิ้งเอาไว้ใช่ไหมพอมาเช็ดอีกทีมันก็มันก็เช็ดไม่ออกแล้วเนาะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าน่าจะต้องแบบ ฉีดแล้วก็ คือเหมือนกับเราเอาแรงดันน้ำฉีดออกไปอ่ะเออน่าจะต้องทำแบบนั้นเลยนะครับเพราะว่าวันนั้นเนี่ยที่ขับไปเนี่ยคือเหมือน ตอนที่ลุยยางมะตอยเนี่ยเหมือน มันกำลังแห้งไม่ดี มันแห้งไม่ดีอ่ะเออแล้วผมก็ขับเนาะ มันก็เลยทำให้เป็นแบบนี้ อึ๊บ อืมติดทั้งโคลนทั้งน้ำมันแล้วก็ยางมะตอยออกยากมากนะครับ เดี๋ยวลองล้างรถดู ลองล้างรถดูวันนี้เพราะว่าผมยังไงผมก็ไม่กล้าขับอยู่แล้วไม่รู้เบรกมันจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็เดี๋ยวอาจจะไปซื้อมาเพิ่มอีกสักขวดสองขวดแล้วก็ค่อยมาไอ้นี่อีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะคลิปนี้นะครับผม ก็ถ้าหากถามผมคือต้องบอกงี้ก่อนว่าตัว <coughs> sorry ตัวน้ำยาเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันเพราะฉะนั้นผมไม่ได้เอามาเปรียบเทียบแต่ว่าผมอยากให้ดูว่าเฮ้ยมันมีคนแนะนำมาว่าใช้น้ำมันสนเนี่ย ก็เช็ดออก นะครับผมสำหรับตัวผมเนี่ย ผมมองว่าถ้าใช้น้ำยาของ แบรนด์ไหนก็แล้วแต่นะที่เป็นน้ำยาเฉพาะที่แบบเอาไว้ ขัดหรือว่า ทำความสะอาดคราบยางมะตอยเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันได้ผลกว่าเนาะเออก็อันนี้ของแบรนด์คาชายไม่ได้มาขายของให้เขานะครับแต่ว่าเมื่อกี้คือเปิดใช้จริงๆนะครับผมอ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อย่างนี้ดีกว่าว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันก็แล้วแต่ว่าใครดูแลรักษารถเป็นแบบไหนนะครับผมหรือว่าใครที่กลัวรถตัวเองเนี่ยแม่ง เออคือถ้าสมมุติว่าใช้น้ำมันสนแล้วก็แบบ มันจะมีปัญหากับสีรถอะไรพวกนี้ครับผมก็ไปใช้น้ำยาพวกนี้ได้นะครับผมมันก็น่าจะรักษามากกว่านะครับผมแต่ว่าเช็ดหลังเช็ดเสร็จแล้วผมว่าก็น่าจะล้างเลยนะครับผมฉีดน้ำนะครับผมมันก็จะได้ออกไปเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ใครเจอปัญหาแบบเดียวกันนะก็พอที่จะตัดสินใจได้ขวดนี้หนึ่งร้อยสิบสองบาทได้มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะที่ผมซื้อมา แต่แบรนด์อื่นก็จะถูกกว่าก็มีแบรนด์ที่แพงกว่า อีกเช่นกันนะครับผมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เอาไว้ด้วยนะครับผมจริงๆเรามีหลาย อี พี ที่ ถ่ายเก็บเอาไว้แต่ว่าไม่ได้มีเวลามาตัดนะครับผมวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนสวัสดีครับผม